โล what's up guys อยู่กับผมเชค Bonball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกๆวัน โอเค เราอยู่กับเรือของเจ้าเรืออิตาลีนั่นเองนะครับ ที่มาใหม่ใน tier สองสำหรับ IT Paolo Thaon di Revel นะครับ อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัย เจ้านี่เป็นเรือฟริเกตนะฮะ ที่ที่ที่เห็นจะเป็นฟริเกตสำหรับเจ้านี่ก็เป็นประเภทเรืออเนกประสงค์ชายฝั่งที่สร้างสร้างขึ้นของกองทัพเรืออิตาลี เรือได้รับการออกแบบด้วยโมดูลและระบบอัตโนมัติในระดับสูง เจ้านี่มีออกมาหลายลำแล้วนะฮะในปัจจุบันเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยไม่กี่ปีที่ผ่าน อาวุธของมันก็มีจรวดหนึ่ง burst ปืนใหญ่สองกระบอกตอร์ปิโดสอง autogun สอง แล้วก็ เอ เอ เปลี่ยนไม่ได้เป็น Aster สิบห้า แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ Super Lynx เรามาลองอัปเกรดกันดูว่า status หลังอัปเกรดเสร็จจะประมาณไหน ก่อนอัปเกรดต้องซื้อก่อนนะฮะ ราคาสามล้านหนึ่งแสนดอลลาร์ เป็นเรือที่ดีสำหรับมือใหม่นะ โอเคหลังจากอัพเสร็จไปนะ status ก็โผล่มาแล้ว damage ของมันก็จัดจ้านแล้วใช่ไหมมาดูเรื่องความแข็งแกร่งบ้างความแข็งแกร่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย นะ ปานกลางนะฮะ ความเร็ว ยี่สิบหกจุดห้า นอตเร็วมาก เร็วจริงเร็วจริง คล่องตัวอยู่ แปดจุดห้า อาจจะเลี้ยวยากหน่อย เรดาร์ สิบสองจุดแปด สายตาสั้น แต่นั่นฉันยาว พิสัยโซน่า หนึ่งจุดสี่ เอาโซน่ามาจัดการศัตรูแต่ให้มาแค่ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ ของมันพิเศษตรงนี้ แล้วก็อาวุธที่ติดมาอีกอันหนึ่งก็คือเจ้า Aster สิบห้า ส่วนของสเปคของมันก็คือ burst หนึ่งเนี่ยทำ damage ได้ถึง สองพันสิบห้า เลยนะ แรงมากนะครับ แล้วก็พิสัย สามจุดยี่สิบเอ็ด กิโล reload สามจุดเก้าเก้า หรือประมาณ สี่ วิ เจ้านี่เนี่ยจะยิงออกไปลูกละ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ จากที่เห็นเนี่ยแหละ แต่ยิงออกไปเนี่ย แล้วมันระเบิดเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับ ระเบิดอีก เอ โอ อี อีก สามสิบสาม ยิงออกไปทั้งหมด สอง ลูกนะ ต่อนัด เราไปดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหน เราไปยิงใส่ yamato กัน เจอเจ้า yamato แล้ว ยิง missile ออกไป ตอร์ปิโดอันใหม่ด้วย ต่อใหม่เหมือนจะช้ายังไงไม่รู้อ่ะ ยิงให้มันรุนแรงหน่อยได้ไหม เจ้า yamato มันไง โดนไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ แล้วเรามี autogun ด้วยนะ ไม่ธรรมดา ตอร์ปิโดลูกละ เก้าพันหนึ่ง นะ ไม่ธรรมดาเนี่ยจริงๆเข้าหมดอ่ะ ยิงรัวๆฮะ เอ้ย โดนไปดิ ยอมเถอะ yamato เจ้าจะไม่ยอมจริงๆเหรอ ตอร์ปิโดโหลดเร็วนะฮะ ไม่ช้านะ ผมบอกก่อนเลย นี่ผมกดเขาจะหมดแม็กแล้วเนี่ย ยังไม่ยอมตายเลย yamato เป็นเรือที่แข็งแกร่งจริงๆ ก็รีด damage ได้ต่อเนื่องนะ ดูจากสถานการณ์แล้วการรีด damage แล้วเนี่ย อุ้ยหลุดเลย ยอมเถอะ yamato ตายซะ เรียบร้อยฮะ เสร็จชั้นฆ่าคนในแมปนี้กันฟริเกตสองลำนะฮะ Destroyer หนึ่ง อยู่ๆก็หยุดเดินเรือ ด่านภาพสวยเกินไปปะวะ แล้วเมื่อไหร่จะรีเมคด่านอื่นเนี่ย เฮ้ยเขาไม่เดินเข้ามาในวงนี้เลยอ่ะ พวกบอทอ่ะ อ๋อนั่นไง อ๋อลืมไปเป้าไม่ล็อกนี่หว่า มาดิก็มาดิ ใส่หนึ่งสี่ให้ด้วยมา ไหลไปดิ damage อ่ะ อุ้ยสามลำว่ะ มาดิครับ มาดิครับ เคยกลัวที่ไหนอะครับ ถ้าไม่มีตอร์ปิโดก็มาดิครับ โอ้โหยิงออกสองดอกนะฮะ ตอร์ปิโด ถือว่าแรงนะใน tier สองเนี่ย มาดิครับ มาดิครับ แตกไปใส่หนู เรามันคนละซีซีอะไรไอ้นอน เบะเข้าให้ จะหนีไปไหนล่ะ อยู่กับฉันก่อน โต พวกหนีไปว่ะ หนีไปไหน หนีไม่ได้หรอกจ้ะ เรือมันเท่นะเนี่ย ไปเล่นไป เมื่อไหร่ระบบแรงค์จะมาเนี่ย จะได้เล่นสะใจสะใจสักที แข่งแรงค์แข่งวอลแคนแข่งประเทศเนี่ย สงครามระหว่างประเทศเนี่ยอยากให้มีจังเลย เอาไปแดก อุ้ย ปืนใหญ่แรง บายบายนอน เรามันคนละซีซีจริงๆ เบะเข้าให้ โดนยับยับไปดิ ตอร์ปิโดดีมากเลย เอ็ม แปดสิบ เนี่ย เอ้ย เอ็ม เก้าสิบ เนี่ย แจ่มแจ่ม เรามาดูการจัดการเจ้าเครื่องบินน้ำ yamato ไฮโดรคราฟกันฮะ ว่าจะสามารถป้องกันได้หรือเปล่า เลือดสำหรับไฮโดรคราฟก็อยู่ประมาณ พันสองร้อย แต่เจ้า เอ เอ Aster สิบห้า จะทำ damage burst หนึ่งประมาณ สองพันสิบ มาดูกันว่าจะสามารถจมเครื่องบินสามลำที่บินมาได้หรือเปล่า เพราะว่ามันมีแรงระเบิดกระจายด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าบินโจมตีเนี่ย บินไปโจมตีศัตรูเนี่ย ถ้าเขาบินมาใส่เนี่ย จะโจมตีใส่เครื่องบินแบบกลุ่มหรือเปล่า มาดูกัน ยิงมาแล้วสองลูก เฮ้ย ร่วงเลย เฮ้ย ร่วงอีกแล้ว อุ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะ คืออาจจะร่วงแบบ delay หน่อย แต่ก็คือร่วงแน่นอนนะครับ คือทำ damage ได้ สองพัน เลยนะ ถือว่ากัน tier สามได้เลยนะ เพราะว่า tier สามเนี่ย S shot ละเท่าไหร่เอง เก้าร้อยป่ะ เออ S สี่ร้อยอ่ะ ดูดิ จมได้เนี่ย จมได้ทีละลำเลยนะฮะ โอ้โอเค ถือว่าเฟี้ยวเลยนะสำหรับเจ้า เอ เอ อันใหม่เนี่ย สามารถกันเครื่องบินได้แน่นอน ดีแน่นอน ขนาดเครื่องบิน tier สามยังโดนขนาดนี้นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงนี้สำหรับเจ้าเรือลำใหม่ของอิตาลีนะฮะ ใครชอบก็ไปจัดเลย สามล้านหนึ่งแสนดอลลาร์ เหมาะกับเด็กใหม่ที่ต้องการฟาร์มแน่นอน เพราะมีปืนใหญ่สองกระบอกนะฮะ ส่วนจะชอบเป็นสาย missile ก็ไป ดี ดี จี เอ็กซ์ สายตอร์ปิโด ปืนระเบิดก็ไปคูรามะ หรือว่าสายครบเครื่องก็เติมทองเล่น สี่พันห้าร้อย เพนเทเยฟ หรือว่าชอบลำนี้ สามล้านหนึ่งแสน มีครบทุกอย่างก็จัดไปเลยฮะ ผมแนะนำไปลำนี้ดีกว่า เพราะว่าดีที่สุดในบรรดา tier สองในตอนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกคน โชคดี เจอปืน สวัสดีครับ